คุณมีรสนิยมเรื่องเพศแบบไหนอื้อหืออยากจะมีแบบนี้มากเลยสวิงเนี่ย
ผู้หญิงสองผู้ชายสองหรือยังไง
ใช่จริงๆผมเป็นสายซาดิสนะ
ทุกคนคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ ก็มักจะมีคำถามที่คิดอยู่ในใจใช่ไหม ดังนั้นนะคะ วันนี้ดาวก็จะมาทำคลิปสุ่มคำถามที่เราอยากจะถามแฟนนะคะ ถ้าเราเล่นคนเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมีแฟนมาเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวให้นัดมาเล่นด้วย แล้วดาวก็มีอุปกรณ์ที่เตรียมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ นี่คือกล่องสุ่มที่ดาวได้ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะสุ่มคำถามแล้วกันว่าใครจะได้คำถามอะไรนะคะ แล้วก็จะต้องตอบตามความจริงเท่านั้นนะคะ ห้ามโกหก เออ นี่คือคำถามที่เราได้คัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
คำถามอะไรเนี่ย
เอา
อ่ะด่วนเลยไหม
จะเริ่มก่อนเลยเหรอ
<laughs> อันนี้คือดาวเตรียมคำถามไว้ในนี้ละแล้วก็ให้จับฉลาก
คุณ ใช่
ว่าจะได้คำถามอะไร
ใช่ ก็จะมีทั้งคำถามที่ดีและคำ
มันเป็นคำถามที่ดียังไง
คำถามที่เราไม่อยากตอบ
อ่ะคำถามที่ดีคือประมาณไหนคำถามที่ดีกับไม่ดีใช่ไหมในเนี้ย
ใช่ แต่ต้องตอบความจริงนะ
เรารู้ได้ไงถ้าเกิดมันโกหก
ถ้าเกิดนะโกหกขอให้นะโดนฟ้าผ่า
อ่าโอเคดูโดนฟ้าผ่านะถ้าเกิดผมโกหกผมโดนฟ้าผ่านะหลังจากคลิปนี้ถ้าเกิดผมตายไปไม่เห็นผมในคลิปก็
อ้าวแล้วจะโกหกเหรอ
ก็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 คือนักโกหกไงถ้านั้นยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะก็ไม่โกหกนะหลังจากคลิปนี้ปล่อยโอเคคำถามนี้นะ
เออ เออ
คืออะไรวะเอามันเขียนบอกว่า
ก็คือสุ่มไง
เอาสุ่มมาเหรอ
เออ
มาเรามาดูคำถามผมนะฮะจัดการอารมณ์ตัวเองตอนโกรธยังไง
เออ
เล่นเกมดูรายการดูรายการ
อ่ะฮะ
YouTube ก็ทำอะไรที่มันแบบมีความสุขต้องเงียบๆด้วย
อ๋อ ต้องอยู่ที่เงียบ
ใช่ที่เงียบมันจะทำให้เราคิดแต่ถ้าเกิดอยู่ที่วุ่นวายมันจะแบบโกรธคือแบบโมโห
ๆโกรธโมโห
เออโมโหต้องอยู่คนเดียวครับแต่ถ้าเกิดเครียดเนี่ยผมจะไปหาเอ่อไปเที่ยวออกไปเที่ยวถ้าเกิดเครียดใช่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่มันก็ระงับมองเพลินๆเหมือนโตเกียวในกรอบเลยวะ
โมโห หัวร้อน อืม เอาไปเที่ยว <laughs>
เนี่ยน้องโอลิฟอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่ สิ่งที่ชอบที่สุดในตัวเองคืออะไร ก็น่าจะแบบชอบตัวเองเวลาคิดบวก เวลาเราคิดบวก เราก็จะมีความสุขนะ ชอบหน้าตาด้วย
อ่า
หน้าตาตัวเองหน้าตาดีอย่างเงี้ย
มันไม่เห็นมีอะไรก็อ่านต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยคุณคาดหวังอะไรกับแฟนของคุณดาวเหรอ
ตอบความจริงนะ ตอบความจริงห้ามโกหก
คาดหวังอะไรวะ
อยากให้ดาวเป็น
ดาวให้ดาวเป็นยังไงในชีวิตนัด
อืม ใช่
กำลังคิดอยู่ว่าจะตอบยังไงให้ให้มันออกมาเหมือนกับสิ่งที่เราคิดมีแต่ไม่อยากพูด
พูดพูดออกมาเลย
<laughs> ไม่สิ่งที่ผมคาดหวังกับดาวนะก็อยากให้ไม่อยากพูดไม่พูดดีกว่า
ต้องพูดต้องพูด
เอ้ย
ไม่โกรธไม่โกรธ
มาพูดหลังกล้องเดี๋ยวก็มาหลังกล้องอีกนู่นนี่นั่น
รายการนี้เราจะไม่โกรธกันนะคะ
เหรอไม่เชื่อ
เออเราจะไม่โกรธ เราจะจบแค่
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
หน้ากล้องอย่างเดียวเลย
ผมไม่เชื่อหรอก
ยอมรับได้อยู่แล้ว
เรื่องดาวชอบบ่นนะเออหาเรื่อง
มันก็ปกติปะ
เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็หาบุคคลที่สามมาเกี่ยว
แกล้งเล่น
แต่ชอบที่เป็นแบบนี้อยู่แหละ
เวลางอนจัดการกับตัวเองยังไง ก็คือบอกไปตรงๆ เวลางอนนัดอะเราก็จะพูดตรงๆเลย
เอาแง่เวลาจัดการเด็กกูก็เห็นมันนั่งอยู่เฉยผมก็ไม่ต้องง้อมันก็หายงอนละ
งอนหายเองงอนเองหายเอง
เออหายเองเขาเขาหายเองนะฮะแล้วจัดการยังไงก็คืออยู่เฉยๆเขาถามว่าจัดการยัง
จัดการก็คือระบายออกไปไง พูดออกไป
อ๋อคือใส่แม่งเลยระบายคือหมั่นไส้ก็เข้าไปต่อยนั่นเลย
ไม่ใช่ ก็คือพูด พูดออกไปตรงๆ
อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ของคุณกูไม่รู้จะตอบยังไง ความสัมพันธ์ยังไง
นาต้องรู้ใจตัวเองนี่นะไม่รู้ใจตัวเองเหรอแล้วก็พูดตามที่แบบตัวเองรู้สึกไง
พยายามคิดอยู่ว่าความสัมพันธ์
เออ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ก็น่าจะความผูกพันมั้งก็ไม่รู้เออนั่นแหละเออข้ามเลยความผูกพันนั่นแหละสำคัญ
ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมากลายเป็นผู้ชายสามอย่างที่อยากทำคืออะไร
เปิดดูของตัวเองให้มันเป็นยังไงใช่ไหม
มันต้องเช็คอะเราเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่าวะ
อยากจะทำนี่คือต้องบอกเลยนะเช็คนี่คือยังไงลองจับดูแล้วอย่างงี้ก็อย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็ดูเฉยๆไม่อะไร
ก็แสดงว่ายังไม่ได้ทำก็ยังไม่นับถือไปสามอย่างที่อยากจะทำดูเฉยๆมันก็
ก็ทำก็ได้อะ
ทำอย่างนี้ <laughs> ก็คือไปลองเล่นกับมันดูว่ามันจะไงเอาง่ายเลยอ่ะก็อยากรู้แหละ
จะอะไรอย่างนี้
อ่ะไปเขาอันที่สองล่ะ
อันที่สองเลยข้ามไปเถอะ อันที่สองผู้ชายเขาทำอะไรกันนะแต่งตัว
แต่ตัวแบบผู้ชาย
เออแต่งตัวแบบผู้ชายแบบว่าจะแต่งให้ตัวเองแบบหล่อที่สุดเลยอย่างที่สามถ้าอยากเป็นผู้ชายหรอก็
ลอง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 แบบไปจีบผู้หญิงดูดิ
เออนั่นแหละก็ลองไปจีบผู้หญิงดู
เออ นะเอาความคิดนั้นอีกแล้ว
เป็นผู้หญิงอะดีแล้ว
อยากได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมอยากได้ลูกจริงๆใครก็ได้นะแต่คำถามมันเจาะจงอ่ะแบบว่าผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชายมันก็แข็งแรงกันแต่ผู้หญิงก็อยากได้
ตอบ ก็คืออยากได้ทั้งคู่
เออแต่ว่าอยากได้อะไรมากกว่านี่ผมไม่แน่ใจนะลูกชายน่าจะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมันมากกว่ามั้งมันแข็งแรงอยู่แล้ว เกิดมามันก็หล่อเหมือนพ่อมันอย่างเงี้ยถ้าเกิดมาเป็นแม่ก็สวยเหมือนแม่มันเอาผู้ชายดีกว่าผู้ชายตอนนี้เอาความขี้เกียจตัวเองว่าผู้ชายน่าจะเลี้ยงง่ายกว่า
ก็คืออยากได้ทั้งคู่
มาดูแลเอออยากได้ทั้งคู่
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
แต่ผู้หญิงเห็นมันต้องมีชุดชั้นในมีอะไรอีกโอ้เป็นเมนเป็นอะไรอีกหลายๆอย่างเกาะเอียะอีกอะไรโอ้หลายๆอย่างผ้าอนามัยนู่นนี่นั่นผู้ชายกางเกงในลิงจบแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรด้วยถ้ามันดูแลตัวเองได้นะ
อ๋อก็คือหวง เคยคิดอยากมีลูกไหม
อ้าวแล้วมันต่ออะไรเนี่ย
ต้องเคยอยู่แล้วเคย
อ่า คุณมีรสนิยมเรื่องเพศแบบไหนอื้อหืออยากจะมีแบบนี้มากเลยสวิงเนี่ย ใช่
ถามจริง
ใช่ผมอยากผม
<laughs> คือยังไง
หยอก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 
คือยังไงผู้หญิงผู้หญิงสองผู้ชายสองหรือยังไง
ใช่เอาแบบผู้หญิงสิบคนอย่างเงี้ย
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้วคนเดียว
จริงเหรอแบบผู้หญิงเยอะเหรอ
บ้าไม่ใช่ละจริงๆก็สัมพันธ์เหมือนคนปกตินี่แหละแบบ
คุณลักๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุณตอบอีกแบบแล้วตอนนี้คุณพูดอีกแบบ
<laughs>
ก็คือ
เอาเอาเอาเป็นว่าความสัมพันธ์รสนิยมทางเพศผม จริงๆผมเป็นสายซาดิสนะ
พูดไปแล้ว
เออเอาช่างมาเถอะพอพอพอไอ้เหี้ยไม่ตอบแล้ว
เป็นธรรมดานะเรื่องแบบเรื่องเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะถ้าคุณรู้ว่าฉันท้องคุณจะทำอย่างไร
ก็ก็เนี่ยดูแลมันไม่มีอะไรยากเลยตื่นเต้นจริงๆผมกับดาวมันก็มีลูกกันตอนไหนก็ได้แต่แค่ว่า
โตแล้ว
ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีแค่ว่าอยากจะใช้ชีวิตตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม
คบกันอยู่กันอย่างนี้ไปก่อนถ้ามันพร้อมเนี่ยจัดเลยจัดเลยแบบตอนไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดมันพลาดมามันมีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่แบบชอบว่าอ้าวมีแล้วเหรออะไรแค่นั้นแล้วก็ดูแลลูกถ้ามีเงินสักล้านตอนนี้จะเอาไปทำอะไร ทุนธุรกิจอะไรก็ได้แบบ
อ่าฮะ
ทำร้านหรือทำแบรนด์อะไรของตัวเองธุรกิจสองแสนเก็บไว้สองแสนเราแบ่งไปสองก้อนต้องบอกผมแบ่งไปสองก้อนมันมันเพิ่งมาขอขอทำคำนวณผมน่าจะแบ่งเงินไปสองก้อนห้าแสนเนี่ยก็คือเอาไปทำอะไรก็ได้สองแสนทำทุนอีกสองแสนก็อาจจะใช้กินใช้อะไรเงี้ยแล้วอีกหนึ่งแสนก็ยังไม่รู้เอาไปทำอะไรเก็บไว้ก่อน
อ่าฮะ อืม อือฮึ
แต่ก็คือว่าอีกห้าแสนนี่ก็อาจจะเป็นไม่รู้ยังไม่ได้คิดว่ะ
ก็คือเอาไปทำแบรนด์ก่อนที่เหลือยังไงก็เอาเก็บ
แล้วนั้นก็ยังไม่รู้ อืม ใช่แต่ขอให้มันมากองด้านหน้าจริงๆแต่หนึ่งล้านเนี่ย
แต่นะก็มีนะหนึ่งล้าน
ล้านไหน
นี่
ว่าปลูกผมมาแล้วปลูกผมมาแล้วอ่ะดาวจับ
<laughs> เคยรู้สึกไม่ชอบฉันบ้างไหม
ก็มีนะไม่ชอบดาว <laughs> เดี๋ยวก็มาด่ากูหลังกล้องอยู่เคยไม่ชอบใช่
มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละใช่ไหมอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวัน
เออ มันไส้กวนส้นตีนกระทืบแม่งเลยสิ่งที่ชอบที่สุดในตัวเองคืออะไรจริงก็ชอบทุกอย่างนะ ชอบทุกอย่างตัวเองไม่รู้นะผมคิดว่าผม ฉลาด
อ๋อ
คิดว่าตัวเองฉลาด
ฉลาดชอบความฉลาด
ใช่ใช่เป็นคนฉลาดแล้วเป็นคนที่ ไว คิดไว
ไว คิดเร็ว
ใช่ ฉลาดไวแล้วก็มันก็มีข้อเสียแต่ไม่พูดเพราะมันไม่ได้บอกว่าให้ตอบข้อเสียความฉลาดตัวเองเพราะว่าความฉลาดเนี่ยมันก็ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จในจุดจุดหนึ่ง นั่นแหละมันก็เป็นองค์ประกอบหล่อหล่อรวมทำให้ผมเป็นผมในวันนี้
ทำไมมันหยิบสองใบ <laughs> มือลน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 เคยหงุดหงิดและรำคาญแฟนตัวเองไหมเคย เคยบ่อยด้วย
อ่า
หงุดหงิดที่สุดคือเวลาไหนรู้ไหม
เขาไม่ได้ถาม
เวลาที่นัดเอาหนวดอะมาจี้หน้าดาว
จี้ยังไง
รู้ไหมมันเจ็บ
จี้ยังไง
เนี่ยหนวดนะถ้าโอ้โหจี้ได้อย่างเงี้ยสิวขึ้นเลยดูดินี่เวลาอุ้ย
เนี่ย
ไม่ชอบหงุดหงิดแล้วก็ตอนที่เราอะตื่นนอนใหม่ๆอันเนี้ยไม่ชอบมากเลยแบบชอบมากวนมาโวยวายแบบ
เออ
อะไรก็ไม่รู้
นี่เขาเรียกว่า
ยังกับเสียงไก่
เขาไม่ได้ถามไม่ต้องตอบก็ได้เคยคิดจะเลิกกันไหม
เป็นไก่นี่ไง
ถามว่าเคยคิดจะเลิกไหมมันมีความคิดแวบในหัวว่าอยากจะแต่ไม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 ่เลิกดีกว่าคิดว่าเขาน่าจะดีสุดแล้วมั้งน่าจะคู่ควรสำหรับผมแล้วมันมีแวบๆแต่ไม่คิดว่าเคยที่จะตัดสินใจว่าอยากจะเลิกเลย
อืมก็ตอนแบบทะเลาะอย่างเงี้ยมันต้องมีอยู่แล้วปะวะ
แค่แวบแล้วก็อยากจะมีความคิดว่าเฮ้ยมันมีเวลาทะเลาะกันทะเลาะกันหนักๆก็จะมีแบบว่าเลิกแม่ <laughs> มันก็มีเข้ามาแต่ไม่ได้ตัดสินใจว่ากูจะเลิกละเอานี่นี่นั่นแต่มีแต่ไม่เลิกก็เลยคู่ควรอยู่แล้วแหละแบบคนแบบนี้รู้ตัวรู้รู้รู้ตัวเอง
อื ม แต่ไม่เลิก ตอนไหนที่รู้สึกเริ่มชอบกันตอนคบใหม่ๆอ่ะเรายังไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบ เราชอบนะแต่ว่า
อ่า
พอผ่านระยะเวลาไปใช่ไหมเราเริ่มผ่านเรื่องที่มันแย่ๆด้วยกัน
มออะไรตอนมออะไร
เราคบกันแล้วอ่ะแล้วเราเริ่มผ่านเรื่องแย่ๆด้วยกันแล้วเวลาที่เราแบบว่ารู้สึกไม่ดีที่สุดเขาก็ยังอยู่ข้างๆเราอยู่ข้างๆเราเสมอเวลาเรามีปัญหาอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเริ่มชอบ
ซึ้งเลยปะเนี่ย ร้องไห้แล้ว ความฝันของคุณคืออะไร ความฝันของผมเหรอคือการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีบ้านมีรถมีสระน้ำมีทุกอย่างใช้แล้วก็ปัญหาการเงินไม่ขัดสนทุกอย่างพร้อมใช้และไม่เป็นทุกข์มีความสุขรุ่งโรจน์และเจริญรุ่งเรืองทุกตัวละและมีความรักที่มั่นคง
อืม
อยู่กันยาวๆ
อืม
รักกันแก่ๆ
พอแล้วพังแล้ว
ไม่ต้องทะเลาะกัน
โต๊ะจะพังแล้ว
อ่ะไป
พอ ชอบหรือเกลียดอาหารประเภทอะไร ชอบหรือเกลียดอาหารประเภทอะไรเหรอคะ
ชอบผลไม้ชอบมะเขือเทศชอบแตงโม
ชอบ เออ ชอบผลไม้ ชอบกินผลไม้เหรอ
ให้กูตอบแทนอีกแล้ว <laughs> แต่เราชอบมะเขือเทศมาก
เนี่ยนะตอบเอง ดาวกำลังตอบอยู่แล้วนั่นก็
ดาวชอบมะเขือเทศ
นั่นก็พูดมาเองอ่ะเข้าใจไหม
เออดาวชอบมะเขือเทศใช่ไหม
ไม่ชอบมะเขือเทศลูกสีแดงๆอ่ะ
<laughs> อ่า
ไม่ชอบที่สุดเลยเคยพยายามกินกินไม่ได้อ้วกแตกอ้วกแตนแต่ชอบที่สุดก็คือพวกผลไม้ไอ้พวกส้มตำอย่างเงี้ยชอบ
ชอบให้ฉันแต่งตัวแบบไหนหมายถึงใครฉันนัดอ่ะ
ลองอ่ะอ่ะ
ชอบให้ฉันแต่งตัวแบบไหน
เออ <laughs> จบ
ก็ใช่ไงนัด
ก็คือนัทถามดาว
ก็ใช่ไง
ฉันคือนัทไง
ถูกก็เลยถึงโอเคกูไม่งงละ
นัทแต่งตัวแบบไหน เดี๋ยวนี้นะชอบเป็นคนที่แต่งตัวเสื้อสีดำเยอะมากใครสังเกตในคลิปไหมนัทจะใส่เสื้อดำตลอดแล้ว
ไว้ทุกตัวเองตลอดไง
แล้วดาวซักผ้าให้นัทอ่ะนัทก็จะมีแต่เสื้อสีดำคือนัทเป็นคนชอบสีดำมากๆเลยดาวอยากให้นัทแต่งตัวแบบแต่งตัวแบบแฟชั่นอ่ะที่เขาแบบนิยมในช่วงนี้อ่ะแบบว่า
ยังไง
แบบเกาหลีเกาหลีอ่ะแต่ไม่ใช่แบบว่าเซ็ตผมแบบเกาหลีแบบแต่งหน้าจ๋าอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบดาวชอบแบบเท่ๆแบบเกาหลีเท่ๆอย่างเงี้ย
เอา แต่งแบบพระถังซัมจั๋งได้ไหม
street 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 เอออย่างเงี้ยเราชอบ
ฮิปฮอปได้ไหมเออฮิปฮอป แรปเปอร์โยโย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังและก่อนจะซิ่งก็ต้องนิ่มกันมาก่อน
เท่ดี อืม
อยากอยากให้นัดแต่งแบบเกาหลีอะพอกูชิบตา
เอออย่างนี้ไม่เอาแบบ
อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ตัวพอกูชิบตา
<laughs> แบบนี้มันไม่ใช่นัดไงมันแบบ
หน่อยสาวดูดูสโตพอกูชิบตา
ไม่ได้ไม่ชอบแบบมันมันดูหล่อเกินไป
เท่แบบไหน
ดาว
อะไรวะ
เย็นชาแบบ
ไปถึงต้มน้ำร้อนเหรอ
ไม่ใช่
งงเอาไงกูยังไม่รู้เลยจะให้กูแต่งตัวคือเกาหลี
ก็บอกไปแล้วก็คือเกาหลี
เย็นชาแบบไหน
street เข้าใจไหมเกาหลีแบบเท่ๆ
ทำไมเกาหลีต้องเย็นชา
street
อ๋อ
คุณมีเด็กหรือไม่
อ้าว
ไม่มีเอาไหนมามีล่ะ
เด็กยังไง เออยังไม่มีลูกเลย
ไม่มีลูกไม่มีเด็กไม่มีเด็กประเภทอะไรทั้งสิ้นนะคะไม่มีเด็กที่เรียกว่าเด็กไม่มี
อะไรที่ทำให้มีความสุขที่สุดผมว่าน่าจะมีตังค์ครับน่าจะทำให้ผมมีความสุขที่สุดละเอาจริงนะถ้าเกิดใครบอกถ้าเกิดเขาจะว่าทำไมไม่เห็นใจแฟนเลยแบบมีแฟนไม่มีความสุขที่สุดอะมันคนละอย่างกันครับแต่ว่าว่าตังค์แล้วก็เอาตังค์มาเลี้ยงแฟนอีกที
มีตังมันก็การมีความสุขนะ
ถ้ามีแฟนเนี่ยเราไม่มีตังค์เราก็ไม่มีความสุข
ก็ตังมันก็เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตไงใช่ไหม
อ่าต้องมีตังค์ครับมีความสุข
ถ้าขอพรได้สามข้อจะขออะไรถ้า
ขอตังค์
ถ้าขอพรได้สามข้อเหรอ
ก็ตังค์ไงก็พูดไปเลยตังค์
แล้วรู้ รู้รู้ใจเราละก็คือ
ขอตังค์ไปขอมีความสุข
ขอตังค์ นั่นรู้ได้ไง
อ้าว <laughs> ไม่รู้
แล้ว
ขอมีความสุข
ตังขอให้มีความสุข
และขอให้มั่นคง
เดี๋ยวก่อนอย่างอย่างที่สามนี่เหรอ
มั่นคงในชีวิตอ่ะ อ่าเราคิดเอง
อย่างที่สามไม่ได้ไม่ได้ขอตังแล้วขอให้มีความสุขแล้วก็อย่างที่สามเราอยากมีพลังวิเศษ
มีพลังพิเศษ
ใช่อยากมีพลังวิเศษอยากเป็นแบบ
บินได้
อะไรก็ได้ที่เป็นพลังวิเศษ
ล่องหนขโมยตังค์ขโมยธนาคารแล้วไปทำ
อยากบินได้อยากนั่นแหละอยากแบบเหมือนในหนังอ่ะ
อันนี้นะฮะคือความคิดของคนที่ติดการ์ตูนมากเกินไปนะน้องๆหนู
อยากจะได้ไปเที่ยวไง ไม่ได้การ์ตูนก็คือเราชอบ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตจริงเลยในชีวิตนี้
อ้าวก็เขาไม่ได้บอกว่าเราต้องขออะไรในชีวิตจริง
โอเคอ่ะอ่ะไม่ว่าไม่ว่า
สิ่งที่เราอยากได้
ความประทับใจครั้งแรกที่เจอกันคืออะไร ก็เขาสวยครับ น่ารัก ใส
เจอครั้งแรกก็ต้องมองกันที่ภายนอกก่อนใช่ไหม
ๆใช่
แล้วก็นิสัยค่อยไปรู้กันทีหลัง
แต่พอดูจากเท่านั้นแหละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
แบบมันหลุดออกไม่ได้ละ
คือยังไงเขาเป็นคนที่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหแบบไม่อยากจะพูดเลย
เอาจริงๆพูดความจริงๆดิ
แบบพูดแล้วแบบมันยาวอ่ะมันอยากจะสาม ยอกก็เออก็รู้จักกันดีอ่ะชุดแบบมันไม่ได้มีอะไรหรอกเธอเออดาวก็แบบเป็นคนที่
คนที่ยังไง
น่ารักใสๆในวัยนั้นพอรู้จักไปแล้วก็สนุกดี
อันนิสัยอันนิสัยยังไง
นิสัยเหรอขี้วีนขี้เวียงขี้บ่นนะ
อย่าพูดแต่ข้อเสียดิอันนี้ข้อเสีย
<laughs>
ข้อดีคนเรามันก็มีข้อดีบ้างแหละคนเรามันจะมีแต่ข้อเสียเลยเหรอ
อ่ามี มีก็ข้อดีมันก็มันมีหลายอย่างก็ไม่ต้องจำเป็นต้องพูดอะไรก็ได้
คือ ข้อดีคืออะไรคะ
พูดดีเห็นถึงเห็นถึงเห็นถึงเราอ่ะเออนั่นแหละ
เห็นข้างใน
เฮ้ย
<laughs>
เห็นถึงความในใจแบบความรู้สึกแบบมองตารู้ว่าคิดอะไรอะไรอย่างนี้หลายๆอย่าง
รู้ใจ
เออรู้ใจหลายๆอย่างไม่ได้แบบคบไปเพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรคบผ่านๆหรือว่าอะไรเขานั่นแหละเขาก็รักเรา
จริงใจ
ใจเออจะพูดจะไม่รู้จะกันสมองตอนนี้คือสมองเบลอร์ละ
การมาเป็นคำพูดยังไง
กูร้อนเลยจ้ะ
คุณมีความฝันในชีวิตยังไงบ้างความฝันก็คืออยากจะมีตังค์เยอะๆคืออยากมีตังค์เยอะๆเพื่อจะไปต่อให้เราอ่ะมีความสุขมีบ้านสวนอย่างเงี้ย
อ่ามีตังค์
มี มีบ้านสวน
อืมแต่ไม่มีกูละ
ความฝันก็คืออยากมีบ้านทุกจังหวัด
เออพูดทุกอย่างแต่ไม่มีกูอยู่ในนั้นอ่ะ
ยังยังพูดไม่จบ
เออ
ยังพูดไม่จบ
ปรบมือ ปรบมือ
เรามีเงินเพื่อที่เราจะมาทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความสุขที่สุดความฝันของเราก็คือทุกอย่าง
เออครอบครัวของมึงไม่ใช่ครอบครัวกูแล้วกัน
ครอบครัวของเรานั้นก็ครอบครัว
<laughs> ก็น้องหนูมีความฝันอะไรก็อย่าลืมนะฮะตั้งใจทำให้มันสำเร็จเชื่อว่าคนเราเนี่ยมันมีจุดที่แบบเอ้ยเราท้อเรานู่นนี่นั่นผมเชื่อว่าทุกคนแม่งมีมือเหมือนกันสองแขนมีสองขามีนิ้วสิบนิ้วแต่นั่นแหละเราก็ทำเหมือนกันได้ขนาดคนที่แบบไม่มีองค์ประกอบครบสามสิบสองประการแม่งมันยังทำได้เลยมันมีตัวอย่างให้ดูเยอะเราไป search มาอาจจะเป็นโรเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นคุณไปเอาคนที่คุณชอบเอามาเป็นตัวอย่างแต่คุณเป็นคนซ่อมของสักอย่างหนึ่งคุณก็ไปเอาไอ้อะไรวะ
พอแล้วพอแล้ว
หลายๆอย่าง
พอแล้ว
โอเคครับ
ปิดคลิปได้แล้ว
ไปสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เอา
มานั่งก่อน
ปิดแล้วเนี่ย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Dao Dao ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่อง What Studio
ขอบคุณนะครับแขกรับเชิญวันนี้วันนี้ก็กลับบ้านได้รับเงินที่ปัวนะรับเงินที่กองถ่ายด้วยสองร้อยสองร้อย
ค่ะ โอเค อันสรุปดาวเป็นแขกรับเชิญ
ใช่รับเชิญช่อง
ไปดูชื่อไปดูชื่อช่องก่อน
เอออะไรก็ช่างเถอะ
ชื่อช่องนี่ช่องอะไรโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ดาวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ไอ้จ้อมันเป็นคาร์บอยบอสเนี่ยมีสองแขนเนี่ยก็แต่แต่
ย